During this era, Muay Thai developed as a martial art. It was here where the sport's first official governing body was assembled. It was here is accompanied by Pipat, a traditional Thai orchestra. The music follows the fighters' every move, creating a deep spiritual connection between the fighters and the audience. This is the purest and most authentic way to experience.
ใหม่ในการส่งเสริมการออกกำลังกาย ด้วยท่ามวยไทย Fit Dance by CCC
ที่มาถ่ายวิดีโอโค้ชให้ทำท่านะครับ กลับไปตื่นมาก็สีข้างก็ร้าวกันเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นต้องเต้นบ่อยๆค่ะท่านคะเต้นบ่อยๆแล้วทำให้เขาเรียกกล้ามเนื้อมันยืดเนี่ยค่ะเราจะได้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราลุกขึ้น
เล่นกีฬาอยู่แล้ว แต่ด้วย มวยไทยเนี่ย มันจะใช้กล้ามเนื้อใช้ทักษะที่ปกติกีฬาปกติอาจจะไม่ได้ใช้
บ้างคะอันนี้เป็นแคมเปญใหม่ของเราเลย
คือจริงๆแล้วมวยไทย Fit Dance เนี่ยมันจริงๆ
แล้วก็ร่วมกิจกรรมมาด้วยดี จนให้ CCC แพลตฟอร์มเราเนี่ยเป็นแพร่หลายเป็นที่รู้จัก แล้วเป็นการสร้างวินัยในการออกกำลังกายให้ตัวเองเหมือนที่ท่านรัฐมนตรีกล่าวว่ามันคือ challenge challenge ใครก็คือ challenge ตัวเอง ที่จะมีวินัยลุกขึ้นมาออกกำลังกาย แล้วเราเห็นเหตุผลออกมาเนี่ยความรู้สึกที่ดีใจความรู้สึกที่รู้สึก achieve มันก็คือตัวเราเอง
โอ้นะคะอันนี้มวยไทยอย่างที่เจนพูดไปแล้วว่า คนทั่วโลกรู้จักและพูดคำว่ามวยไทยได้นี่น่าภูมิใจ
นะคะกล้องนิดหนึ่งนะคะโอ้โห น่ารักนะคะ และเราเอารูปนี้ไปลงเป็นมีมว่าหมัดใครหนักกว่ากันนะคะระหว่างท่านรัฐมนตรีกับท่านปลัดนะคะ เดี๋ยวท่านทั้งสองอยู่บนเวทีก่อนนะคะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะขอเรียนเชิญคุณจักรพันธ์ ว่าเราเป็น Muaythai Fit Dance วันนี้ อ๋อ มีกระซิบค่ะมาข้างล่างว่าขออนุญาตให้ท่านรัฐมนตรีกับท่านปลัดหันหลังชนกันค่ะ